สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Win Story กันอีกแล้วนะครับ ทุกคน ผมกำลังใช้คาถานารูโตะอยู่ เราจะแยกร่างกัน เฮ้ย
ไงล่ะคาถานารูโตะไอ้วิน
คาถานารูโตะ
คาถานารูโตะมันจะมาดูจะมา
อ่ะมา วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Toilet Tower Defense Friend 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 Friend
เป็นไฟ
ใช่ อร่อยดี
หิวแหละดูออก
แล้ว ตอนนี้นะเป็น Toilet Tower Defense อี พี สอง ซึ่งครั้งนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคน
ลา
คุณฟรอย
มันไม่คนเลย กลัวดีกว่า เนี่ยเขาเป็นไก่เห็นไหมเนี่ย มันเขาไม่ใช่คนเขาคือไก่
และอันนี้ก็คือคุณอาร์ตเหมือนเดิมนะ
นี่
ครั้งที่แล้ว อี พี หนึ่งเราเล่น Easy นะใช่ไหมฮะ Toilet City ด้วย ครั้งนี้เราจะมาเล่น Desert Mode Medium นะ มา
เราจะมาเล่นโหมด hard กันนะครับ พอดีหิวเงินโทษโทษ
ฟลอย ลงมาเร็ว
ไม่เป็นไร เราลงกันสองคนก็ได้เนาะ
ไม่วินไปด้วยวินไปด้วย
พลอย
มา medium medium
hard hard
คุณฟอย เอ้ย
มากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าด่านเนี้ยไม่ค่อยน่าไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่าฟอยกลับมา
แต่เดี๋ยวนี้ ทุกคนเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้วินอ่ะเขาเล่นมีเดียมบ่อยมากบ่อยมากเลยเพราะหาเขาลงคนเดียวไม่ไหว
ผมไหว
โมเขาไม่เชื่อไหนลงรูปมาดิ
ใช่ครับผมโม้ใช่ ผมโม้
ไม่เชื่อครับโม้ไหนหลักฐาน
แล้วแล้วเมื่อวานเราเราเล่นอะไรกันฟอย ก็ใช่ไง แล้วใครแบก ช่วงต้นเกม ต้นเกมเนี่ยนะ
ก็ฟาแบกท้ายเกมไง
คุณไม่มีตัวต้นเกมเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ผมมีตัวต้นเกมแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
สองร้อยห้าสิบ sell ครับ sell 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 เรามีพี่น้องมิสติกกับรีเจน
พี่น้องตึง
ผมมีความลับจะบอกครับ
ผมมีความลับเข้ามาสิมามาสิมา
ไม่ใช่
ชึบ
ทุกคนมา คนที่แต่งตัวเป็นไก่ระวังซอกนี้นะครับมานี่ตามผมมา
นะครับ เมื่อกี้ขำมาก ไหนต้องไหนต้องไหน
ซอกนี้ครับ
ๆระวังนะว่าเกมกอยติดแบบติดแล้วขยับไม่ได้
ติดบั๊กเลยครับเมื่อกี้ แล้วคุณทำยังไงอะ
มันก็ตกล่องแล้วมันก็ออกไม่ได้แล้วก็ตายฟรี เหมือนตอนนี้ครับ เหมือนตอนนี้เลยเอาอย่าง เดี๋ยวจะลงให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอ้ย เอา เอ้ยวินเอาแล้ว โดด โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อะไรนะ Secret Agent อ่า Titan Speaker Dark Speaker ลาทีวีฮอ
อ่า คุณมีฮอใช่ไหมครับ แต่คุณไม่วางฮอครับฉลาดครับ
ก็ผมฉลาดไง
อืม แล้วแล้วตอนนี้ฟอยมีตัวอะไรบ้างครับ
มีทุกตัวในเกมครับ
มันยาว
แล้วคุณมีกิจเหรอฮะ ไอ้เอ้ย อะไรผมไม่เกี่ยว เอ้ยเอ้ยนี่นี่ช่องผมผมไม่เกี่ยว มันก็เพื่อนคุณป่ะ ไม่จริง เป็นนะคะพี่น้อง ใช่ไง ตรงไหน ผมวางนี่ ผมวางตรงนี้ นี่ มันยิงได้นะครับมันยิงได้นะครับ แต่มันยิงได้ครับ เนี่ยครับมันยิงได้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันยิงได้นะครับ อ่า เอาแล้วฟอยวินโดนหมดฟอยแล้ว
นี่นะครับชะตากรรมนะครับ
โอ้โห เนี่ยแหละฮะชะตากรรมของคนเตี้ยๆ
เอาแล้ว
นี่เขาชะตากรรมของคนเตี้ยๆนะครับเนี่ย
โดดไม่ได้
แล้วคนเตี้ยก็จะเป็นแบบนี้แหละไอ้นี่ เหมือนในชีวิตจริงเลยฮะ
ไก่ไก่ก็ต้องระวังนะครับ คนก็ต้องระวังเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเกาะ
แต่เราเข้า
นะครับ
ไม่แต่แต่แต่เราเข้าไป
ผม ผมไม่ใช่คนผมคือหุ่นยนต์นะผมคือหุ่นยนต์ เฮ้ย
เนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ เข้ามา เนี่ยเข้าไปไม่ได้เลย
ได้
คุณอาร์ตเขาอ้วนเขาเลยเข้าไม่ได้
ใช่ครับเขาอ้วน
สูงแต่ดูดิสูงสุดแล้ว
แม้กระทั่งในในชีวิตจริง
อันนี้คือเราดัก
ใช่ใช่อันนี้อันนี้หลอกด่า
ไป
<laughs> อะไรอะ ตัวอะไรเออ แล้วทำไมผมต้องมีอ่ะ
คนดูมาดูวินหรือว่ามาดูเรา
แสบปะ <laughs> อาร์ตหลบหน่อย ขี้แตก อาร์ตหลบหน่อย อาร์ต หลบ ไฟ อาร์ต
เชื่อกู
คุมกำเนิด
บอกว่าเราจะอยู่ได้อีกสาม
สามปี
สามวิสามสองหนึ่งไม่มีใครพูดต่อ
ก็ไม่ไม่มีใครอยากคุยกับอาร์ตไง
เอาจริง
<laughs>
มันหามันมุกไม่หา
มุกมุกไม่มามุกไม่หาพาพาผู้ชมเครียด
อะไรอ่ะมันไม่มา
แต่ถ้ามุกไม่เครียดก็จะพาผู้ชมหา
ใช่
เอ้า
มุกไม่หาพาผู้คุมเครียด
เ
ผู้คุมผู้ผู้ชมผู้คุมมันปะ
ผมมีมุกจะถามถามทุกคนนะครับ
มุกไม่หา
ไม่ใช่
<laughs>
อ๋อเอ้ยไม่ใช่
อะไร เอ้ย
สัตว์สัตว์ทะเลอะไร สะอาด
สดอะไรสะอาด
มัน
โอ๊ย
อะไร
ผมตกแมป
เสียงตะโกนเมื่อกี้ทำให้คนดูหูแตกรู้เปล่า
ใช่
ผมจะถามนะว่า
เออเราก็
ผมจะถามนะว่าสัตว์ทะเลอะไร เอ่อกินได้แบบ
สะอาด
ไทยปลอดภัย
สัตว์สัตว์อะไรอ่ะ
ผมถามว่า
ก็ก็ไม่อยากตอบอ่ะ มันมันมุกมันมุกไม่หา ทุกคน เอ้ยสาม
วัวไปแล้วสี่ตัวเหลืออีกสี่ตัว มันเหลือกี่กี่ตัว
ทุกคนผมกลับเข้าไปไม่ได้
บอยมันเหลือกี่ตัว
นายพรานยิงวัวไปสี่ตัว
เย่
สี่ เหลืออีกสองตัว
มุกมุกไม่หาพาเพื่อนเขียด เอา อ่ะงั้นไม่ขอถามบ้าง เออผมลืมบอก ใครที่แบบรู้รู้คำตอบพิมพ์มาได้นะก่อนก่อนที่ผมจะเฉลยอะ ผลผลไม้ชนิดใด ผลไม้ชนิดใด เรียนไม่เก่ง ผลไม้ชนิดใดเรียนไม่เก่ง ฮะ ตอบเลยครับตอบเลยตอบเลย ผิด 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 เฉลยไหม ให้ทางคุณผู้ชมคิดอีกสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้บอส บอสตายโอเค ชนะแล้วครับ ชิวๆครับ
มันก็ชิวอยู่แล้วแม้ปกติวินเล่น medium เรากับฟอยอยากจะเล่น hard
วินก็เล่น hard อย่าครับอย่าอย่า
แต่วินไม่ผ่าน
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบ ต้องมาเป็นเซิร์ฟรวมทุกทีเลยเวลากลับมาใครรู้วิธีแก้บอกบอกหน่อยนะ
ไม่ต้องบอกครับปล่อยมันโง่ต่อไป
อืม เหมือนจะมาสุ่ม
อืม
ปะ ตัวดีแน่นอน basic
วิน สุ่มได้แพทเทิร์นสปีกเกอร์
basic เอา ทำไมมัน
อาวินวินฟอยโชว์ตัวทั้งหมดที่มีน่ะ อ่ะส่งเสียงให้วินแล้วก็โชว์ตัวทั้งหมด
ทุกคนผมเจอคนอวดอะ แต่ผมมีตัวของผมมีตัวเยอะกว่า เพราะผมมี basic
โอ้เป็นสิกาก
โอเคครับ งั้นวันนี้ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปของวันนี้ อี พี สอง บ๊ายบาย ติดตาม อี พี สาม อี พี สี่ ด้วย ปุยปุย